สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ผมในวันนี้นะครับเรามีข่าวร้ายเกี่ยวกับเรื่องราววันพีซมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังกันครับ จากสถานการณ์ล่าสุดนะครับผมเราทุกคนต่างรู้ดีว่าในตอนนี้ทั่วทั้งโลกนะครับแม้ว่าไทยจะโชคดีเนี่ยระบาดโควิดน้อยหน่อยครับแต่ทั่วโลกเนี่ยเขาระบาดกันอย่างหนักหน่วงมากๆเลยไทยนี่คือระบาดน้อยแล้วและด้วยเหตุนี้เองนะครับผมมันก็กระทบไปถึงทุกอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการเมืองการบินการทุกอย่างเนี่ยกระทบไปหมดนะครับผมรวมไปถึงวันพีซก็กระทบเช่นเดียวกันครับและในวันนี้เลยครับผมมันจะเป็นการประกาศจากอาจารย์โอดะถึงเรื่องราวที่มันกระทบเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องวันพีซกับโรคโควิดเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างอาจารย์โอดะนะครับผมได้เขียนจดหมายมาหาแฟนๆทุกคนแล้วและเรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปฟังจดหมายฉบับนี้กันเลยดีกว่าครับจดหมายฉบับนี้นะครับผมได้มีเนื้อความว่าจากไอเรื่องราวการระบาดโควิดเนี่ยนะครับผมทำให้บก.ของบริษัท คิว เอ ชะเนี่ยนะครับบริษัทต้นสังกัดของวันพีซเนี่ยนะครับผมต้องจัดตารางการหยุดให้ถี่ขึ้นสำหรับวันพีซโดยการที่ต้องงดให้บ่อยขึ้นเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเพราะอาจารย์โอดะป่วยหรือว่ามีสุขภาพแย่ลงแต่เพื่อเป็นการการันตีว่าตัวทีมงานนักเขียนคนทำทุกอย่างเกี่ยวกับวันพีซเนี่ยจะไม่ได้มีปัญหาสุขภาพใดๆนั่นเองครับผมคือป้องกันตัวนั่นแหละครับตัวของอาจารย์โอดะเนี่ยยังคงเขียนวันพีซอยู่ทุกวันนะครับผมแต่การ์ตูนเรื่องนี้มันไม่ได้ทำงานคนเดียวมันมีทีมงานอีกมากมายเลยและสถานการณ์ที่เราบอกไปเนี่ยนะครับมันมีการลดทีมงานลงมีการเว้นระยะห่างเว้นการทำงานอะไรมากขึ้นเต็มไปหมดนะครับผมทำให้งานมันเสร็จยากขึ้นนั่นเองครับวันพีซตอนหนึ่งตอนเนี่ยก็จะมาช้าลงนั่นเองครับผมทำให้ต้องมีการหยุดที่ถี่ขึ้นนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในส่วนนี้ด้วยและอีกข่าวร้ายหนึ่งที่เราจะมาบอกกันนะครับผมข่าวร้ายมันยังไม่จบแค่นี้นะครับในอาทิตย์นี้ที่กำลังจะถึงนะครับผมเป็นกำหนดการการออกของวันพีซในตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับซึ่งก็น่าจะมาในภายในวันอาทิตย์นี้เลยครับผมก็คือวันที่ สิบ พฤษภาคมและเราเพิ่งหยุดกันมาเว้นมาอาทิตย์หนึ่งถูกไหมเพราะว่าอาทิตย์แรกของเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับผมเป็น Golden Week ครับทำให้วันพีซเนี่ยงดไปมาเลยมาอาทิตย์นี้แทนแล้วอาทิตย์หน้านะครับผมวันพีซก็จะงดอีกนะครับมา เก้าเจ็ดเก้า แล้วก็งดต่ออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผมทำให้วันพีซตอน เก้าร้อยแปดสิบ นะครับผมน่าจะมากันปลายเดือนเลยวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมอะไรประมาณนั้นเลยครับคือเราจะอดดูวันพีซกันไปอีกยาวเลยเท่ากับว่าเดือนนี้อย่างมากที่สุดเลยนะจะมีวันพีซออกมาแค่สามตอนให้เราได้ดูเท่านั้นนะครับผมแต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับถ้ามันน้อยที่สุดเลยก็อาจจะมีแค่สองตอนด้วยซ้ำไปและนี่เลยครับผมก็คือข่าวร้ายที่เรานำมาบอกท่านผู้ชมกันในวันนี้ไม่ต้องเศร้าไปนะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะหาเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องอื่นมาให้ท่านผู้ชมดูแก้ขัดกันไปก่อนนะครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับการแจ้งข่าวร้ายซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกคนด้วยนะแต่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าความปลอดภัยของนักเขียนการ์ตูนเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงเหมือนกันและนี่ก็คือเรื่องราวของวันนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ